จ้า
<laughs>
ไปแล้วโอ้โหมา
นี่ทางบ้านเขาเรียกร้องอย่างดูคลิป PVP นี่
อะไร
พี่ต้าเห็นรูปใหม่แทนยังโปรไฟล์ใหม่อะ
แล้ว เออเอ้ยยังไม่กดไลค์เลย
เฮ้ยโคตร มีคนอายุมากกว่าทักว่าพี่เลยพี่ รูปดู
โคตรแก่แก่กว่าพี่
โคตรแก่แล้วพี่ก็โคตรเด็กเลยรูปพี่อะ
เออ เฮ้ย
ผมไม่มีชุดชาพี่ พี่จะตอกผมรู้ทันรู้ทันรู้ทัน
เฮ้ยเดี๋ยวเวล90มาวันพุธนี้ด้วย
เออ
มาเต้นมาเต้น โอ้ยติดออกฟอสอีก ไม่กลัวล้มหรือไง โอ้โหไม่ล้มด้วย โอ้ล้มอีก
เฮีย
ล้มแล้วไอ้ขวิดแม่งก็ไม่มา
พี่ตา
นั่นไง โอ้ยแทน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 
พี่ต้าเบอร์เขาหนึ่งเบอร์ไม่ตายโอ้โหอะไรวะ
โอ้แทนโหดอีกแล้ว เต็ง
โอ้ย ไม่เอาเดี๋ยวขี่สิงโตไม่ได้เลยเนี่ยขี่สิงโตช่วยชีวิต
ขี่สิงโตได้ไหมเนี่ย
ขี่ไม่ได้ขี่ได้ก็ เอือเอือ
โอเคต้องไม่มีสะท้อนเกโอ
เอือ
ไม่ต้องห่วง
ตายเบยครับ โอเคจบแค่นี้ก่อนครับไปไปกัน